สวัสดีครับ วันนี้ก็เตรียมลงใต้กันอีกแล้วนะครับสามคันนะครับ กับสายใต้ก็จะมีตั้งแต่ราชบุรีนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับกระบี่ แล้วก็สุดท้ายที่สงขลานะครับ วันนี้นะครับไปทั้งหมดนะครับรถสไลด์ออนนะครับทีมงานของณัฐเองนะครับสองคันนะครับ ก็ขนส่งนะครับ ด้วยทีมงานของตัวเองนะครับ แล้วก็ไป train นะครับ วิธีการใช้งานให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะครับรถทุกคันนะครับ ทางร้านเราเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับ เราทำให้คุ้มนะครับที่สุดนะครับรถ ทุกคันที่ออกไปนะครับ คุณภาพแน่น ๆ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ แรก เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ครับตัวนี้ ยางสวยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ก็จะมีใบดันมีโรตารี่แล้วก็จะมีหางนะครับ ส่วนตัวตัดหญ้านี่จะไปพร้อมกับสามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่แรงจะไปลงที่อำเภอคลองท่อม ตัวนี้ไปที่คลองท่อมกระบี่ นะครับ ก็สองคันครับ ตัวนี้จะเต็มกล่องไปดูอีกคันนึงครับ สายลงใต้ครับก็ ไปกันทุกอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ลงใต้กันทุกอาทิตย์เลยนะครับลูกค้าส่วนภาคใต้ก็ หารถนะครับ ไปใช้งานเพื่อตัดหญ้านะครับ มาดูอีกคันนึงครับ ตัวนี้ กับสไลด์มินิของเราครับ น้องใหม่ตัวสี่นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นยามาฮ่าสามสิบห้าแรงม้านะครับ เป็นตัว ยู เอฟ สามห้าสอง ทีนะครับซีรีส์รุ่นเขานะครับ ตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์สามสูบครับลูกค้าก็ตัวนี้เช็คสภาพให้พร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นสีเดิมนะครับ มากับตัวรถ ส่วนโรตารี่นะครับ อันนี้ลูกค้าเอาแต่ตัวรถกับใบดันนะครับ ลูกค้าว่าจะไปตัดหญ้านะครับ ส่วนโรตารี่ตัวนี้เป็น อาร์ แซด หนึ่งแปดศูนย์นะครับ ตัวนี้เราไปลงที่อำเภอจอมบึงนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ตัวนี้สภาพเหมือนใหม่มากครับลูกค้า อาร์ แซด เนี่ย สิบแถวปั่นนะครับ ไว้ตีดินแข็งโดยเฉพาะเลยนะครับ ใครที่ มือหนึ่งมือหนึ่งอ่ามือสองสภาพมือหนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนี้ครับลูกค้าท่านใดที่ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับสำหรับรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางใต้อีสานออกตกนะครับ เราส่งให้ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ เป็นคลิปของวันที่หกแล้วน้องก้าวเนาะวันวันที่หก กันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ เราก็เตรียมจัดส่งทั้งหมดสี่คันนะครับสี่รายการด้วยกันนะครับสี่สถานที่นะครับท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์ครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่แปดนะครับกับการออกเดินทางนะครับ ส่งมอบรถนะครับ กับคันที่สี่ของวันนี้นะครับ คันที่สี่ก็จะเป็น จอห์นเดียร์นะครับ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับตัวนี้นะครับเราไปจัดส่งลูกค้านะครับที่อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่บ้านหนองกรุงใหญ่นะครับไปพร้อมกับอุปกรณ์ครบเลยครับสามชิ้นนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงครับตัวนี้รถก็ได้เช็คระบบพร้อมใช้นะครับเปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ครับรถสวยๆครับปีหกหนึ่งนะครับ ส่งมอบถึงหน้าบ้านเลยครับตัวนี้นะครับ เจ้ายักษ์เขียว วันนี้เรามีนัดส่งด้วยกันทั้งหมดหกคันด้วยกันนะครับอันนี้จะเป็นเป็นคันที่สี่แล้วนะครับ ของอุปกรณ์สามชิ้นครับตัวนี้จะเป็นโรตารี่นะครับมาคู่กับตัวรถนะครับ นะครับได้ครบเซตเลยนะครับงบสี่แสนกว่าบาทนะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับตัวนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวเหลืออีกสองคันนะครับอีกสองคันก็จะไปที่อำเภอ อ่าสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับส่ง แอล สามสองหนึ่งแปดนะครับอีกหนึ่งคันแล้วก็ไปที่อำเภอกันทรลักษณ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งคันนะครับก็ไปเป็นทั้งหมดหกคันนะครับวันนี้ส่งกันรัวๆเลยนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ ก็ออกกันรัวๆครับวันนี้นะครับ ของ วันที่แปดนะครับกันยานะครับก็ส่งกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับปลายทางนะครับที่อำเภอกันทรลักษณ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ทีมขนส่งทุกคันนะครับออกทั้งหมดเลยนะครับรถขนส่งสี่คันจากร้านณัฐนะครับก็ส่งมอบนะครับส่งมอบด้วยทีมงานนะครับของณัฐแทรกเตอร์เองเหมือนเดิมนะครับวันนี้ช่างเล็กไปครับกันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับตัวนี้ลูกค้าโอนสั่งจองออนไลน์เข้ามานะครับพร้อมส่งมอบเรียบร้อยนะครับที่จริงต้องส่งแต่เมื่อวานนะครับพอดีซีลล้อหลังรั่วนะครับก็มาเปลี่ยนซีลล้อหลังหลังให้อีกนะครับ กับสไลด์มินิครับวันนี้นะครับอันนี้ก็ คันที่สี่ของวันครับเหลืออีกหนึ่งคันครับคันที่หกนะครับ วันนี้ส่งกันทั้งหมดเลยนะครับหน้าร้านโล่งๆเลยนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะครับที่ให้เกียรติไว้วางใจเลือกสั่งซื้อและสั่งจองนะครับสินค้าจากทีมงานณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับออกกันรัวๆครับ สวัสดีครับจากณัฐนะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีนะครับกับวันนี้นะครับเราก็กำลังเตรียมรถนะครับเพื่อจะส่งมอบนะครับลูกค้าทางโซนภาคใต้อีกสามคันนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับลูกค้านะครับทั้งสามท่านนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรติไว้วางใจนะครับเลือกสั่งจองรถจากทีมงานณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับรถดีนะครับมีคุณภาพนะครับก็ใกล้ๆนะครับเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับพร้อมกับขนส่งของตัวเองนะครับณัฐใช้บริการขนส่งของตัวเองนะครับเพื่อจะขึ้นไปส่งมอบให้กับลูกค้านะครับลูกน้องนะครับทุกคนเรา train ขึ้นไปเพื่อให้กับลูกค้าได้ทดสอบระบบรถนะครับทุกเจ้านะครับวันนี้นะครับไปที่ไหนบ้างนะครับกับคูโบต้านะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ตัวนี้นะครับเราไปส่งมอบนะครับที่จังหวัดสงขลานะครับจังหวัดสงขลาอำเภอรัตภูมินะครับอำเภอรัตภูมิเนี่ยจะไปเป็นคันที่สองนะครับเป็นคันที่สองของ ของการส่งรถสายใต้แล้วนะครับอ่ะอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับคันนี้ลูกค้าก็ซื้อแบบตามสภาพนะครับไม่ได้เก็บงานอะไรนะครับก็รถก็ถือว่าแห้งดีครับ เราก็ตรวจเช็คระบบไฟต่างๆให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ไปส่งที่อำเภอคลองท่อมนะครับจังหวัดกระบี่นะครับกับสามสี่ศูนย์แปดนะครับตัวนี้ก็อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นตัวตัดหญ้านะครับส่วน เอ็ม ห้าพัน เนี่ย ด้านหน้าหางแล้วก็จะมีโรตารี่นะครับ อ่านะครับเจ้าสไลด์ใหญ่นะครับก็ ใต้สุดเกือบใต้สุดอีกแล้วนะครับรถล่องใต้นะครับอ่า อีกหนึ่งคันครับ กับสไลด์น้อยนะครับสไลด์มินินะครับตอนกลับก็จะได้แบกกันกลับมานะครับตอนกลับก็จะต้องแบกกันกลับมานะครับอ่ายุคประหยัดครับ อ่ายุคลุงครับอ่าอันนี้เป็นยันมาสามสิบห้าแรงม้านะครับ ก็ตัวนี้ก็รถเช็คเก็บระบบรั่วซึมให้นะครับ ก็ตัวนี้ ส่งที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็จะมีโรตารี่นะครับ หนึ่งเมตรแปดสิบนะครับตาช้างมือสองพ่วงไปส่งที่อำเภอจอมบึงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้า ทุกๆท่านมากๆนะครับที่ เป็น เอฟ ซี ทางภาคใต้นะครับเห็นนะครับผลงานของทีมงานที่เราพยายามมุ่งมั่นนะครับก็ส่งรถภาคใต้นะครับโดยตลอดเลยนะครับช่วงนี้ก็ไปอาทิตย์ละ ไปอาทิตย์หนึ่งนะครับลงไปรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไปอีกสามคันนะครับล่องใต้ เอฟ ซี ทางใต้นะครับที่มองหารถอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดขนาดใดนะครับเราจัดส่งให้ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับใต้อีสานเหนือออกตกนะครับเราส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับส่วนค่าขนส่งนะครับเราคุยกันนะครับเพราะว่า เราจัดส่งเองครับเราไม่ได้จ้างรถขนส่งนะครับช่วงนี้ก็เป็นรถขนส่งของทีมงานเราทั้งหมดเลยนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับท้ายคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณลูกค้านะครับก็ ดูคลิปบรรยากาศนะครับการส่งมอบกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ